การในวันนี้ด้วยครับเรียนเชิญเลยครับคุณวิทยาครับ
ค่ะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะจากท่านนี้กัน
ค่ะ ชื่อณัฐธีรตาวิทิตวิญญูชนค่ะ
ตื่นเต้นตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่าได้ออกโทรทัศน์ค่ะ
ชื่อดวงตาศรีวุฒิวงศ์ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการได้รับรางวัลในครั้งนี้
ได้รับเกียรติที่สนับสนุน
ใครก่อนคะ
<laughs> อันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เข้ามาในงานเข้ามาใน
ค่ะก็ต้องบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มปิติมากนะคะคือมากกว่า
ตอนแรก ดิฉันเห็นท่านอาจารย์นวรัตน์ ท่านก็ดีใจมากเลยนะคะเพราะว่า
ความดีใจอะนะคะเพราะว่าถือเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับนักเขียนสตรีชาวไทยค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่านข่าวเห็นว่า ขนลุกทั้งกรุงทำพิธี
ทางด้านนั้นนะคะ
รู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ
จับสวลงหม้อ
ภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณสำนักพิมพ์
วันนี้ได้เห็นอาจารย์มา ดิฉันดีใจว่าอาจารย์ยังอยู่นะคะ
ประพันธ์สารที่ให้โอกาสค่ะ
ก็เพราะว่าดิฉันติดตามให้กำลังใจอาจารย์นวรัตน์มาตลอดวันนี้ดีใจที่ได้เจอ
นอกจากผลงานที่ส่งเข้าประกวดนี้แล้วเรามีผลงานเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
ท่านอาจารย์
อันนี้เล่มนี้เป็นเล่มแรกแล้วก็เล่มเดียวค่ะ
ตัวจริงนะคะ แล้วก็ในการนี้ดิฉันขอขอบคุณ
ทางท่านนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ทุกท่านที่ร่วมกันจัดงานขอบคุณคณะกรรมการทั้ง
เคยมีผลงานเล่มแรกก็คือเรื่อง ภคินีสีเลือดนะคะเล่มนี้เป็นเล่มที่ 2ค่ะ
รอบคัดเลือกแล้วก็รอบตัดสินนะคะที่อักษรไม่ใช่รอยบาทได้
ที่เขียน
ฝากถึงนักเขียนรุ่นใหม่ๆที่สนใจอ่าน
รางวัลชนะเลิศขอบคุณบรรณาธิการแล้วก็ขอบคุณน้องที่ขึ้นรับรางวัลด้วยนะคะ
อยากจะประกวดงานเขียน เราต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
สวยมากแล้วก็
อ๋อก็คือว่าอาจจะต้องเตรียมตัวดูกติกานะคะประการแรก
ดูเจรจากว่าตัวจริงนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ารอบ
แล้วก็ประการถัดมาก็คือว่า
ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยเนี่ยสองท่านเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็
เตรียมความกล้าภายในจิตใจค่ะแล้วก็มั่นใจนะคะแล้วก็ลุยไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ
ท่านที่ยังไม่ได้เข้ารอบก็ปีหน้า
มีเคล็ดลับอะไรแนะนำไหมคะ
ไม่มีอะไรค่ะลงมือค่ะ
นะคะอย่าท้อส่งเข้ามาค่ะดิฉันเป็นกำลังใจให้
แล้วก็เขียนอย่างเดียวเขียนแล้วก็ตรวจแก้
โครงการประกวดรางวัลชมนาทเนี่ยคงจะ
อ่านหลายๆครั้ง แล้วก็
ผลงานการเขียนนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรอะคะ
เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดผู้สนับสนุน ดิฉันทราบมาว่าผู้สนับสนุนอย่างเห่นียวแน่น
ช่วงก่อนที ประมาณเดือนมกราคมได้อ่านว่าทางสำนักพิมพ์เขาต้องการ
ก็คือ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนของเรานี่เองนะคะ
ให้นักเขียนสตรีส่งงานเข้าประกวด
ตรงนี้มีคุณชาติสิริโสภณพนิช
ก็สนใจเพราะว่ามีเงื่อนไขที่ดี
ประธานเรียกว่าอะไรกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะให้เกียรติมามอบรางวัล
แล้วก็พยายามยกระดับการเขียน ก็ อันนี้คือจุดเริ่มต้นค่ะ
เมื่อครู่ดิฉันบอกว่า
มีแรงบันดาลใจ
ธนาคารกรุงเทพของเรา
คือแรงบันดาลใจจะเป็นเรื่องเล่าจากคุณแม่ตั้งแต่เรายังเด็กอะนะคะแล้วก็
เป็นเพราะว่าดิฉันเนี่ยมีความปลื้มกับธนาคารกรุงเทพนะคะ
เราก็จดจำไว้แล้วเราก็สงสัยตลอดมาว่าทำไมแม่ของเราถึง
สมัยเด็กๆเนี่ยเพื่อนๆดิฉันชอบฝากธนาคารออมสินกัน แต่ว่าดิฉันเนี่ยมีธนาคารเอเชียทรัสต์กับธนาคารกรุงเทพ
เป็นคนที่ ถ้าเราเป็นแม่เราจะทำได้อย่างที่แม่ทำหรือเปล่านะคะ
ดิฉันก็
อีกประการหนึ่งก็คือต้องการ
คิดว่าเราเลือกธนาคารไหนดีนะและสุดท้ายก็เลือกธนาคารกรุงเทพ
เผยแพร่วัฒนธรรมแบบบาๆ ของชาวภูเก็ตค่ะ
เรียกว่าโชคดี บ้างนะคะ เพราะว่าเอเชียทรัสต์ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะคะ
สุดท้ายนี้ ฝากถึงงานประกวดชมนาทให้กับ
ตอนนั้นดิฉันฝากเงินกับแบงก์กรุงเทพแต่ธนาคารกรุงเทพเนี่ยฝาก
นักเขียนรุ่นใหม่ที่สนใจนิดนึงค่ะ
พี่ฟังคำถามไม่ถนัดขอโทษนะ
แค่เป็นหลักร้อย
อ่ะ
คะ
แต่ว่าวันนี้มาดอกเบี้ย
ฝากถึงนักเขียนรุ่นใหม่ที่สนใจรางวัลชมนาทที่อยากจะลองเข้ามาประกวด
เป็นเลขหกหลักเลย ดิฉันว่าคงไม่มีธนาคารไหนในอาณาจักรประเทศไทยที่ใจ
กับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ติดตามช่องทางไหนได้บ้างที่จะเข้า
ป้ำขนาดนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้ง
อ๋อทางเว็บไซต์แล้วก็ทางของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยจะมีบอกข่าวเป็นระยะแล้วก็ของทางสำนักพิมพ์ประพันธ์สารของเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์ค่ะ
ขอบคุณที่สนับสนุนโครงการ ชมนาทมาดิฉันทราบว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ย ส่งเสริมด้านวัฒนธรรมส่งเสริมคืออยู่กับสังคมมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะก็สามารถติดตามข่าวได้ตาม
เช่นโครงการที่ดิฉันเพิ่งอ่านข่าวไปโครงการกวีปากกาทอง
หน้าเว็บไซต์ประพันธ์สารนะคะแล้วก็ตามสื่อมวลชนทั่วไปนะคะซึ่งเขาจะประกาศ
อันนี้ดิฉันไม่ได้เข้าร่วมเพราะว่าอายุ
ตลอดอยู่แล้วอะค่ะ ค่ะแล้วก็
เกินแล้วนะคะขอบคุณที่ธนาคารให้ความสำคัญกับ
สำหรับนักเขียนที่ต้องการประกาศประกวดรางวัลนี้นะคะก็อยากจะ
วงการดนตรีวรรณกรรม
ให้นะคะเข้าร่วมประกวดเพราะว่าถือว่าเป็น
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่า
รางวัลสูงสุดนะคะสำหรับนักเขียนสตรีไทยอะค่ะค่ะ
สโลแกนเพื่อนคู่คิดมีคู่บ้าน ไม่ใช่มาเล่นๆ ไม่ใช่พูดเล่นๆนะคะ
โอเคค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
เป็นความจริง
มากเลยค่ะรบกวน ค่ะอาจารย์คะพูดถึงการประกวดรางวัลชมนาทในครั้งนี้นิดนึงค่ะ
ครับก็เป็นวรรณกรรม พิเศษ ประกวดแบบพิเศษคือเฉพาะนักเขียนสตรีเท่านั้น ซึ่งก็ น่าชมเชยเพราะว่าการให้โอกาสสตรีได้แสดงความสามารถนั้น เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง แล้วก็เรื่องของสตรีนี่เป็นเรื่องที่ ควรจะเป็นที่รับรู้นอกจากระหว่างเพศสองเพศแล้วก็ใน สังคมทั่วไปก็ควรจะได้รับรู้ว่าบทบาทของสตรีนั้น
ก็จะแน่นอนพอเป็นวัฒนธรรมของจีนเนี่ยเรื่องของลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย
สำคัญอย่างไร เหมือนคำโบราณที่ว่าสตรีแบกโลกไว้ครึ่งหนึ่งนั่นแหละ
มันมีผลกับพฤติกรรม ซึ่งอันนี้เข้าใจลูกจีนเหมือนกัน
ทีนี้ถ้ามีโอกาสได้ บรรยายออกมาเป็น
เพราะฉะนั้นก็โอเคหยิบยก
วรรณกรรมเนี่ยมันจะดีเยี่ยมเลย
ตรงจุดนี้มาพูดได้เนี่ยมันจะช่วย
จะทำให้คนได้ ลึกซึ้งกับชีวิตของสตรี
ขยายความให้เห็นมากขึ้นนะครับเดี๋ยวกลับมาที่คุณดวงตานิดหนึ่งนะครับ
ที่แบกโลกไว้อีกครึ่งหนึ่งนั่นแหละว่าเป็นอย่างไรครับ
แอบเห็นแอบฟังแอบรีดมา
การตัดสินยากไหมคะอาจารย์
บอกว่าบางส่วนของ
ไม่ยากหรอกครับเพราะว่า
เรื่องที่คุณดวงตาเขียนในหนังสือเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ
อะไรมีการกลั่นกรองมาเป็น ชั้นๆในที่สุดมาถึ
การปลูกพืชบนดอย
งกรรมการแล้วก็เหลือไม่ถึง 10 ชิ้น
บางส่วนของ side story ที่เกิดเรื่อง ทำไมถึงหยิบยก
แต่ต้องใช้เวลาอ่านหน่อยเพราะเป็นเรื่องละเอียด
ประเด็นตรงนั้นมาพูดถึงในงาน
อย่างที่รู้ว่าผู้หญิงเป็นคนที่คิดละเอียด คิดได้ประณีตมากกว่าผู้ชาย ก็ทำให้ได้ประสบการณ์ ได้รับรู้โลกอีกด้านหนึ่งของ มนุษย์เราครับ
ในฐานะที่ตอนนี้เป็นยุคดิจิตอลอาจารย์มองอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับเทคนิคใหม่ๆหรือว่าการเข้าถึงกลุ่มผู้อ่านในแบบใหม่ๆบ้าง
ครับ ก็เป็นความเจริญอีกด้านหนึ่งของการเปิด โลกวรรณกรรม แต่ผมคิดว่า อีกด้านหนึ่งเราไม่ควรละเลยก็คือ โลกของที่เป็นหนังสือจริงๆที่เป็นเล่มๆแล้วก็ นักเขียนก็ควรจะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีอย่างไร แต่ความคิดของนักเขียนนั้น มันยืนอยู่ในจุดที่ว่า มันเป็นการ กำหนดความคิดของตัวเอง ถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ย ความคิดของเราถูกกำหนด แต่ถ้าเราเขียนหนังสือเรากำลังกำหนดความคิด ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นความสำคัญของวรรณกรรมด้วย อยากให้คนอ่านหนังสือแล้วก็เขียนหนังสือกันมากๆยิ่งมีเวทีที่มัน เจริญก้าวหน้าเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้โลกวรรณกรรมเนี่ยขยายกว้างขึ้น ก็มีคำของผู้รู้บอกว่า โลกของคนอ่านหนังสือเป็นโลกของคนไม่เหงา
ลงพื้นที่ไปเจอมาเอง
โลกของคนอ่านหนังสือเป็นโลกของคนไม่เหงา เวลานี้ในท่ามกลางความเจริญทางวิทยาศาสตร์หรือความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยคนจะเหงามากขึ้นจะเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นจะมีความแปลกแยกมากขึ้น
ในใจหลายปี
แต่วรรณกรรมจะช่วยขจัดช่องว่างเหล่านี้ได้ และการเขียนหนังสือเนี่ยผมก็ยัง ยืนยันว่า ควรจะเขียนด้วยลายมือ เพราะการได้สัมผัสตัวอักษรด้วยมือของเรานะเป็นการสัมผัส ความคิดของตัวเราเอง ด้วยมือของเราเลยไม่ใช่ด้วยการจิ้ม หรือผ่านจอ ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ มันควรจะผสานเก่ากับใหม่ ให้มันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ครับ
สุดท้ายนี้ให้อาจารย์ฝากถึงรางวัลชมนาทในครั้งต่อๆไปกับนักเขียนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาประกวดด้วยค่ะ
ครับผมว่าคงจะยืนอยู่ในหลักการเดิมคือให้ เป็นเรื่องราวที่นักเขียนสตรีได้มีโอกาส เขียนเรื่องราวขึ้นแต่ว่า เนื้อหาหรือว่าเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือปรับไปตามความเหมาะสมครับ
ถามต่อ
เรียบร้อยนะคะ
ครับ
แน่นอนว่าเพลงใหม่ของเราเป็นที่รู้จักแล้ว สื่ออะไรให้คนอ่านคนอ่านจะได้อะไรจากหนังสือที่เราเขียนขึ้นมา
ครับได้ยินนะฮะได้ยินนะครับครับครับ
พร้อมค่ะ
ครับ
พร้อมเลยนะ อยากให้คุณธมิล่าพูดถึงการประกาศผลในปีนี้ค่ะว่า มีความสำคัญยังไงบ้างแล้วก็มีการแบบว่าคนเขียนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะกับการจัดงานในครั้งนี้อะค่ะ
ครับก็รางวัลชมนาทในปีนี้นะครับก็ถือว่า พิธีในการมอบรางวัลก็มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับไปตามสภาวะการก็คือสภาวะโควิดนะครับแต่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ 2-3 เรื่องนะครับก็คือ จำนวนผู้สนใจส่งงานเข้ามาประกวดเนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเหตุผลของคนได้มีเวลาพักและทำงานอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะครับ ก็ใช้งานเขียนเป็นทางออกในการทำงานผลิตชิ้นงานออกมานะครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปคำถามสุดท้ายผมขอย้อนกลับไปที่คุณวิธิดาคุณวิธิดายังอยู่กับเราไหมฮะ
อันที่ 1 อันที่ 2ผู้ได้รับรางวัลเองก็อยู่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ทาง
คุณวิธิดาครับ
ประพันธ์สารก็เลยจัดงานเป็นรูปแบบที่เป็นเรียกว่าไฮบริดก็คือมีงานทั้งในพื้นที่ที่ธนาคารกรุงเทพเองด้วย
รอสักครู่หนึ่งนะครับมีคำถามจะถามคุณวิธิดา ไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในสายกับเราหรือเปล่า
นะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปที่ ในผู้ชมทางออนไลน์ด้วย
สวัสดีครับคุณวิธิดาครับ
นะครับก็มีการพูดคุยกันบรรดานักเขียน
อ๋อโอเคอยู่ฝั่งนี้
ก็เป็นอีกครั้งที่เราได้เห็นว่า
คุณวิธิดาครับมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามนะครับ
ไอ้ความพยายามของการสร้างบทบาทของผู้หญิงในหลายแวดวงเนี่ย
งานของคุณวิธิดาเนี่ยรอยบาป
นะครับก็เป็นสิ่งที่ธนาคารกรุงเทพเองสำนักพิมพ์ประพันธ์สารนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่า
ในรางวัลชนะเลิศเนี่ยจะพิมพ์เป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ แน่นอนว่าเมื่อพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะถูกเผยแพร่ไปสู่ต่างชาตินะครับคิดว่า
ปีนี้เราก็ได้ B.Grimm Power เข้ามาร่วมเป็นผู้สนับสนุนด้วย นะครับ ทุกคนก็คงจะมุ่งหวังว่างานวรรณกรรมเป็นงานสร้างสรรค์ที่เราอยากจะ
ต่างชาติ จะ ผลงานของเราเนี่ยจะช่วยให้ต่างชาติเห็นอะไรในสังคมไทยบ้างครับจากผลงานของคุณวิธิดาครับ
รักษาแล้วก็ให้คงอยู่นะครับนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่ง ในสถานการณ์ที่สื่อสมัยใหม่ทางด้านดิจิทัลต่างๆเนี่ย
รอยบาปนี่คือสังคมไทยแท้ๆเลยนะคะตั้งแต่
มีความหลากหลายแล้วก็
50 ปีที่แล้วดิฉันใช้ตัวละ
พูดง่ายๆมีความสนใจสูงขึ้นผมคิดว่าการพยายามช่วยผลักดันให้เกิดงานเขียนงานวรรณกรรมเนี่ย
ครย้อนเวลาไป 50 ปีที่แล้วก็ต้อง ตัวเอง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นลักษณะของสังคมไทย
ก็เป็นสิ่งเรียกว่าเราควรจะช่วยกันผลักดันให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ
ด้วยนะคะ
คนจะได้มีเวลาคิดได้มีเวลาทำต่างๆมากขึ้นนะครับ
ลักษณะของ ดำเนินชีวิตนะคะ
ก็ในนามของธนาคารกรุงเทพเองก็ต้องขอเรียนว่า
ตัวละครตัวเดียวนี่แหละแต่ว่าเขาไปอยู่ในสถานที่แตกต่างกันนะคะ
เรามีความยินดีที่มีโอกาสได้สนับสนุนกิจกรรมลักษณะนี้นะครับก็ถือเป็น กิจกรรมในเชิง
ภาวะที่แตกต่างกัน
สังคมแล้วก็วัฒนธรรมซึ่งเราก็คิดว่ามีความจำเป็นที่จะอยู่กับสังคมไทยไปอีกครับขอบคุณครับ
จนกระทั่ง ปัจจุบันที่อยู่ แล้วดิฉัน
ครับ
โครงการต่อไปของทางธนาคารกรุงเทพมีอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆต้องเรียนว่าเราทำหลายเรื่องหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสังคมทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมนะครับผมคงจะเล่าได้ไม่หมดนะครับแต่ว่าเราก็มีการสื่อสารมีการชี้แจงออกไปในหลายๆโครงการที่เราทำแต่ก็นิด ก็อยู่ภายใต้พื้นฐานของความเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านนะครับก็คือเราก็อยากผูกพันแล้วก็มีส่วนร่วมในสังคมแล้วก็อยู่กับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดไปครับครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะรบกวนยืนสักครู่ค่ะเดี๋ยว โอเคพร้อมนะคะ รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ๋อชื่อหนิงหรือเอลี่หรือธนัดดาสว่างเดือนนะคะ
วันนี้มาร่วมงานรับรางวัลชมนาทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะดีใจกับคนที่ได้รับรางวัลทุกทั้ง3ท่านเลยนะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองวันแรกที่เรามารับรางวัลที่นี่นะคะ ตื่นเต้นนะแต่รอบนี้เงินรางวัลเยอะมากเลยต้อง100,000นะ <laughs> ทำให้อยากมาอีกค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้จากที่เราได้รับรางวัลมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
ค่ะ ก็เปลี่ยนนะคะมันทำให้พี่หนิงมีโอกาสเยอะขึ้นในสังคมนะคะแล้วก็ได้รับการยอมรับเรายอมรับในที่นี้หมายถึงว่าทำให้คนเข้าใจอาชีพขายบริการมากขึ้นนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันที่ออกมาแล้วก็อยากจะ พี่อยากจะมาบอกน้องรุ่นใหม่ไม่อยากให้ใครเข้ามาสู่อาชีพนี้นะคะเพราะว่า คนรุ่นเก่าๆที่เขาทำมาขายมาเนี่ยเขาไม่กล้าออกมาพูดมาบอกมันทำให้อัตราโสเภณีไทยมันเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้พี่ได้มีโอกาสได้เอาเรื่องราวความจริงมาพูดว่าจริงๆอาชีพนี้ไม่ได้สุขสบายไม่ได้ได้เงินง่ายบางคนเสียชีวิตบางคนตายสารพัดนะมันก็จะทำให้น้องรุ่นใหม่นะยับยั้งชั่งใจไม่เข้ามาในอาชีพนี้ค่ะแล้วก็โอกาสที่ดีของพี่ก็คือมันทำให้พี่ได้ต่อยอดทำอะไรหลายๆอย่างในงานเขียนจากที่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยไม่เกี่ยวกันเลยอยู่แต่กลางค่ำกลางคืนก็กลายมาเป็นคนกลางวัน
ในฐานะ
ก็ดีค่ะมีโอกาสได้เยอะมากในสังคมนะแล้วก็ได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมไปในตัวด้วยค่ะ
ดูแล้วน่าจะผ่านประสบการณ์มาเยอะมีประสบการณ์เยอะมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆนักเขียนมีอะไรอยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจ
ตอนนี้ ช่องทางการติดตามผลงานของพี่เอลิเป็นมีตรงไหนบ้างคะ
ก็ไปที่ YouTube เลยนะคะ I am Ellie หรือเพจฉันคือเอลี่นะคะก็ยังคงจะพูดถึงเรื่องการค้าบริการทางเพศแล้วก็เรื่องราวของคนในคุกนะคะคนที่ผิดพลาดล้มเหลวเรื่องคุกเรื่องตารางเลยพี่หนิงก็จะวนเวียนอยู่สาย dark อันเนี้ยค่ะ
สุดท้ายนี้ให้พี่หนิงฝากถึงรางวัลชมนาทนิดนึงค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ดีมากๆเพราะว่ามันเป็นรางวัลสำหรับสตรีโดยเฉพาะเราไม่ต้องไปแข่งขันกับผู้ชายนะแล้วพี่หนิงก็อยากเชิญชวนให้ผู้หญิงหลายๆคนนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านเป็นใครมาจากไหนก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องเรียนอักษรศาสตร์ไม่ต้องมีความรู้มากมายถ้าคุณมีประสบการณ์มีเรื่องราวที่อยากตีแผ่ที่เป็นประโยชน์กับสังคมพี่หนิงเชิญชวนให้มาเขียน ส่งเข้าประกวดรางวัลชมนาทนะคะแล้วคุณก็จะได้มีโอกาส มากขึ้น
โดยใช้ตัวเราเนี่ยเป็นคนหางานก่อน
พี่หนิงค่ะ
โอเคค่ะ
แรกดีที่สุดบ่อยๆอ่านบ่อยๆ
เดี๋ยวรบกวนพี่หนิงยืนสักครู่ค่ะ
จะได้เห็นจุดผิดหรือว่าจุดที่ต้อง